ทราบนะครับที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแล้วก็ได้ได้ทราบนะครับรับทราบแนวทางการส่งเสริมการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นนอกเหนือจากการเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพและการผลิตสุราตามมติคณะกรรมการบริหารพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า บี ซี จี เอ่อ Committee นะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับ มีพื้นฐานจากการที่ข้อมูลนะครับก็คือไทยเนี่ยมีกำลังการผลิตเอทานอลอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านลิตรต่อปี ซึ่ง ความต้องการใช้เอทานอลของไทยเนี่ยไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความต้องการเอทานอลในประเทศอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านลิตรแบ่งเป็นการใช้ในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็เป็นการส่งออกอยู่ที่ สี่ ล้านลิตร ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับการผลิตเอทานอลของไทยเนี่ยก็เป็นการผลิตเพื่อที่จะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์เภสัชกรรมหรือวิทยาศาสตร์นอกเหนือจากนั้นก็นำไปใช้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงส่วนช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ผลิตเอทานอลก็นำไปใช้ เป็นเชื้อเพลิงที่จะนำไปแปลงสภาพเพื่อใช้ในการผลิตภัณฑ์ นำไปในการทำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดด้วยอย่างไรก็ตามนะครับแนวทางการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นเนื่องจากมีกำลังการผลิตส่วนเกินของเอทานอลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านลิตรดังนั้นจึงมีแนวคิดในการนำเอทานอลเป็นวัตถุดิบในการผลิตอื่นๆนะครับอุตสาหกรรมอื่นอย่างเช่นอุตสาหกรรมเม็ดพลาสติกเป็นต้น นอกเหนือจากนั้นนะครับปัจจุบันทั่วโลกเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไทยจึงได้มีการกำหนดเป้าหมายในการที่จะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกเช่นการส่งเสริมการผลิตแล้วก็การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าการสนับสนุนให้ภาคยานยนต์ไฟฟ้าสามารถที่จะเข้าถึงได้ทำให้ปริมาณการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แนวโน้มการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงก็ลดลง ประกอบกับกลุ่มผู้ผลิตเอทานอลเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงยังคงมีกำลังการผลิตคงเหลือเนื่องจากการผลิตในปัจจุบันยังไม่เต็มกำลังการผลิตโดยมีกำลังการผลิตส่วนเกินของเอทานอลอีกทั้งไทยยังได้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจทางด้าน บี ซี จี Model ซึ่งมียุทธศาสตร์สำคัญนะครับเช่นการเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมใหม่การเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี Model ดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ เกิดการปรับตัวและก็การพัฒนาอุตสาหกรรมเอทานอลที่จะส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติเพื่อลดกระทบกับสิ่งแวดล้อมดังนั้นนะครับการใช้เทคโนโลยีเพื่อนำเอาเอทานอลมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเมล็ดพลาสติก ซึ่งสามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ในปริมาณมาก จะช่วยส่งเสริมให้มีการใช้เอทานอลอย่างต่อเนื่องในอนาคตนะครับคาดว่าจะใช้ประมาณปีละกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านลิตรเลยทีเดียวจึงเป็นโอกาสที่เหมาะสมในการที่จะสนับสนุนการลงทุนส่งเสริมการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพซึ่งแนวทางการดำเนินการเพื่อที่จะส่งเสริมนี้นะครับในอุตสาหกรรมในการที่จะนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นนอกเหนือจากการเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพแล้วก็การผลิตสุราโดยมุ่งเน้นอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพดังกล่าวก็จะมีแนวทางดังนี้นะครับคือการจัดทำมาตรการการผลิตเอทานอลเพื่อให้การอนุญาตนำเอทานอลแปลงสภาพหรือบริสุทธิ์ไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆนอกจากนั้นก็จะทำเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างผู้ผลิตเอทานอลและก็ผู้ใช้เอทานอลโดยกำหนดรายละเอียดของปริมาณเอทานอลที่ต้องส่งมอบในระยะเวลาที่ชัดเจน จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดปริมาณการซื้อขายเอทานอลจากผู้ผลิตในประเทศล่วงหน้าจะมีการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรและผู้ผลิตเอทานอลในประเทศให้สามารถผลิตเอทานอลที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานได้และก็สุดท้ายก็คือจะมีการออกกฎหมายแล้วก็แก้ไขระเบียบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านกระทรวงการคลังก็เป็นเจ้าภาพในการเสนอเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีก็รับทราบนะครับ